สายวันนี้เราก็มานั่งจิบชากับปอเปี๊ยะที่นำมาจากไทยนะคะ กินมันฝรั่งทอดมันก็บ่แล้วเขาเนาะเราก็เลยมากินก๋วยจั๊บต่อ ต้มก๋วยจั๊บใส่พริกเผ็ดๆทุกคนดูสิคะวันนี้นะคะเป็นวันดีๆอีกหนึ่งวัน โอ้โห ช่อใหญ่มากนี่สามีเซอร์ไพรส์วันครบรอบ4 ปีของเรานะคะ ถือมาซ่อนที่ข้างหลังค่ะ ซึ่งมองไม่เห็นเลยช่อใหญ่มาก ครบรอบ4 ปีแล้วนะคะ ที่รู้จักกับสามี ดูซิมีเชอตงเชอแตมด้วย เดี๋ยวเรามาจัดดอกไม้ใส่แจกันกัน คงจะต้องตัด เพราะมันยาว เสร็จแล้ว จะกี่ปีก็รักเหมือนเดิมนะคะ ผู้ชายคนนี้ อันนี้แฟนบอกว่าดอกไม้ชนิดนี้ชื่อว่า Lys นะคะ LYS Bon anniversaire นี่คือผัดมาม่ารสกะเพรานะคะ ใส่เน้นหัวกุ้งเยอะๆเลย แล้ววันนี้เราก็จะกินสลัดผักนะคะ อันนี้เป็นอาหารเที่ยง นี่คือ How you say?
Taboulé. Taboulé. Saucisson. Cornichon. Tomate.
And surprise! Chou chou. วันนี้ดอกไม้ออกดอกแล้วจ้า สวยมากเลย